สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่557 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สําคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะคะรับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับ ที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมได้ที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมแอด174 OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรนะครับ090 3 2เ1096เบอร์โทรเบอร์นี้ได้เลยนะครับผมก็นะครับผมกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ ในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบนะครับดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงนะครับให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่22ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับหลังจากที่จดเป็นหมายเลขเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับผมตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP นะครับผมเขียนกลับๆบอกอยู่นะครับ เพานี้พี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ลายมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองคนะครับผมที่พี่ๆได้เช่าบูชาไปนะครับ ก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่นกันในอีพีนี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งนี้พี่นี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นองค์นี้กันก่อนเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับปี2469นะครับผมวัดพระยากรามพร้อมการประกาศนิบัติแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 650บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการประกาศสินบัตแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงอกกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับปี2469นะครับผมนี่นะครับลองลองชมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับลองดูลองชมได้นะครับผมถูกใจหมายเลขไหนนะครับผมสนใจรายการไหนอยากดูรูปภาพเอ่อเพิ่มเติมนะครับองค์ไหนนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนก็ สอบถามมาที่ไลน์ได้เลยนะครับพี่ๆีมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นสมเด็จแตกรายงานนะครับผมเนี่นะครับเป็นวัดระฆังรุ่นแตกรายงานปี2556นสะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้พี่พีเอฟซีนะครับผมในราคานะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จแตกรายงานนะครับผมองค์นี้นะครับ3า0บาทเท่านั้นนะครับ <saute put. S 2> ผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงก้องให้พี่พได้ดูได้ชมกันนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จแตกรายงานนะครับผม รายการหมายเลขที ity, ่1นึ ida ida course, like ่งอ่าหมายเลขที่2นะครับของดีพีนี้นะครับดูนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับนีนะครับอันนี้มีเป็นโคดเบิ้ลเลยนะครับผมเป็นโคดระคังเบิ้ลตรงนี้นะครับผมดีนะครับเป็นพระสมเด็จแตกรายงานนะครับผมวัดระคังปี2556นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผม300บาทนะครับผม300บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสําหรับนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับผมรุ่นแตกรายงานนะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับผมถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมพูดคุยกันได้นะครับผมถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมปกโพรลบุโตนะครับผมองค์นี้แบ่งปันนะครับให้พีเอฟซีนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหมายเล่นี้นะครับ300บาทเหมือนกันนะครับพี่พี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โตนะครับผมวัดประดูชิมปรีนะครับ เป็นรายการหมายเลขที ойти, okay? ouais, are, we ่สามแล้วนะครับพี่ๆสามร้อยบาทนะครับผมองค์นี้นะครับนี่นะครับการะอักษรนะครับผมหลวงปู่โตนะครับผมวัดประดูชิมพรีนะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับผิวดมเดิมแบบนี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับปิดตาพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับ บุโตองนี้นะครับผมฝานตะกุด9ดอกนะครับเป็นเนื้อของใบลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้พี่พีเอซีนะครับผมในราคา300บาทเหมือนกันนะครับผมสําหรับปิดตานะครับผมหมายเลขที่4นะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับ300บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นฝางตะกุด9ดอกรอบองค์พระแบบนี้เลยนะครับผิวสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผมเป็นฝานตะกุดร,รอบองค์พระแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นหลังยันตรีนะครับโลบุโตะนะครับผมวัดประดูชิมปรีนะครับผมอักษรนะครับสวยงดงามนะครับผมรายการนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมองนี้นะครับหมายเลขห้าผมขออนุญาตนะครับนําเป็นการดประกาศสินบัตรนะครับผมเป็นแผ่นใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับของโลบุโตะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานครับนี่นะครับ องนี้นะครับผมมีนะครับมาพร้อมกับการประกาศสินบัตแบบนี้เลยนะครับผมเป็นกรอบรูปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่พีเอฟซีนะครับในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผม900บาทเท่านั้นนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนี่นะครับนี่เป็นองค์พระนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับปิดตาจัมโบ้สองเนื้อผงใบลานครับนี่นะครับมาพร้อมกับกรอบปากกาสินิบัตเลยนะครับพี่ฝังตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูเบรอเบลอที่หนึ่งนะครับผมนี่นะครับรูปภาพมีให้รับชมทุกรายการนะครับผมโทรมาสอบถามนะครับผมทักมาพูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะครับรายการนี้นะครับผมสําหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โตวัดประดูเิมพีนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ เปแบ่งปันให้ในราคานะครับผม900บาทนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นเลขที่6นะครับผมรายการนี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษรนะครับพี่ๆตรงนี้นะครับผมนี่นะครับหมายเลข6นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษรเขมรโกรนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้พี่ๆนะครับผมคู่นี้เลยนะครับผมคู่นี้นะครับผม650บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่6นี้นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อเกษมเขมบรัชโลนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลงก้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญนะครับผมเมตตานะครับผมมหาเมตตาบารมีหลวงพ่อเกษมปี36นะครับคู่นี้650บาทเท่านั้นนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นปี36มหกอ่าสามเนะครับพี่พี่เป็นปี37นะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อเกษมเขมบรัชโรนะครับผมดูผิวมันชัดๆัดเลยนะครับองค์นี้นะครับผม เปิดคู่ให้กับเหรียญโชคดีเหรียญใหญ่นะครับคู่นี้นะครับผมให้เป็นในราคา650านะครับอีกองค์หนึ่งก็จะเป็นเหรียญโชคดีนะครับพี่ๆหนี่นะครับผมโชคดีหลังหนูนะครับอยู่ในเรี่มแบบนี้นะครับของคู่นี้นะครับ650บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับหลงพ่อเกษนะครับผมเข็มมัคโรนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ปี2532นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับนี้เป็นเหรียญโชคดีหลังหนูนะครับผมพิมใหญ่นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่7นะครับคู่นี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้คู่กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปี21นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับขององค์นี้นะครับคู่นี้นะครับผม500บาทนะครับผมขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูที่เหรียญพระปิดตาหลวงพ่อเกษมกันก่อนเลยนะครับผม คู่หมายเลขที่7นี้นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับอันนี้จะออกเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆสำหรับเนื้อองค์พระปิดตานะครับผมเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงพ่อเกษมปี2 1หนึ่งนะครับดูนะครับหลวงพ่อเกษมเข็มมโกโลนะครับผมสูตรสารไตรักนะครับจังหวัดลำปางนะครับลาผลภูนทวีนะครับผมครบรอบวันเกิดนะครับปี2521นนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ หมายเลขที่7แล้วนะครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นองค์ที่แบ่งปันให้พร้อมกันนะครับผมก็คือเหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชรายการนี้นะครับผมนี่นะครับดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้คู่กับเหรียญปิดตาหลวงพ่อเกษนะครับผมคู่นี้5 0าบาทนะครับ5 0าบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการ เก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับหัวนี้จะเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆสเหรียญนะครับเป็นเหรียญกลมใหญ่นะครับผมแล้วก็จะเป็นเหรียญหลังคนุมานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับคู่นี้นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดแบงกปันให้ในราคา500บาทเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์พระกันก่อนเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกนะครับเหรียญกลมใหญ่นะครับผหลวงพ่อกวยชุตินาธโรนะครับดานซ้ายจะเป็นตอกโคตรยันนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูผิวกันชัดๆเลยนะครับด้านขวาจะเป็นตอโคตานุมานนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเรียนหลวงพ่อกลวยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่แปดแล้วนะครับผมนี่นะครับแบ่งฟันให้คู่กันนะครับผมคู่นี้นะครับถัดมานะครับผมก็จะเป็นอีกองหนึ่งนะครับผมในหมายเลขี่แปดนะครับก็จะเป็นเรียนนะครับหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ในงานผูกพันธสีมานะครับผมมันนี้อเลี่ยมเปิดผิวด้านหน้าเปิดผิวด้านหลังเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับดูนะครับผมเป็นหานุมาาเชิญธงแบบนี้นะครับพศ2521นะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500บาทนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่9นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับหมายเลขนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทนะครับผมสําหรับเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับหมายเลขที่9นะครับผมเป็นปีพศ2469นะครับพี่ๆตรงนี้นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้นะครับปี2469นะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400บาทนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่9นี้นะครับผมนี่นะครับถิวมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข10นะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่10นี้นะครับก็จะเป็นนะครับผมคู่กันเหมือนเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆอีกองหนึ่งนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นปิดตานะครับฮองหลงพ่อแก้วนะครับผมน่าจะเป็นหลวงแก้วกับหลง ปูไข่นะครับพี่ๆสององนี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมสําหรับองค์แรกนะครับผมนี่นะครับอันนี้เป็นเป็นหลปูไข่นะครับพี่ๆพระปิตาหลุมไข่นะครับผมดูนะครับดูผิวกันชัดๆเลยนะครับผมนี่นะครับพระปิตาหลุมไข่นะครับผมว่าเชิงเลนนะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่10นี้นะครับผมถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ นี่นะครับคู่นี้400บาทเท่านั้นนะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพีพ่ี่นี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับปิดตาหรือพอแก้วนะครับผมวัดเครอวันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่11แล้วนะครับพี่พี่รายการที่11นี้นะครับผมก็จะแบ่งปันให้คู่กันเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเนอว่านะครับแล้วก็จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมพิมใหญ่นะครับนี่นะครับผมคู่นี้นะครับเปิดไปในราคา600บาทนะครับผมคู่นี้นะครับผม600บาทนะครับขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมวันนี้จะเป็นนะครับนี่นะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมองค์แรกนะครับผมในหมายเลขที่11นะครับดูผิวคันชัดๆเลยนะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้เป็นรายการหมายเลขที่อ๋อสิบเอ็ดแล้วนะครับผมหมายเลขที่11นะครับอีกองค์นึงนะครับผมก็จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับออพิมพ์ตัวทอใหญ่นะครับกหลังหนังสือนะครับนี่นะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม โลหลังหนังสือนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดองค์นี้นะครับนี่นะครับผิวุ่เดิมแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้600บาทเท่านั้นนะครับผม600บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆหนึ่งนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่12นะครับผมเป็นปิดตานะครับน่าจะเป็นขรงขระเอี่ยมนะครับพี่ๆวัดหนังนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผม แบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ350านะครับผมสำหรับปิดตาผู้เอี่ยมวัดหนังนะครับผมหมายเลขที่อ2อนะครับผมใน EP นี้นะครับนี่นะครับยูนิเทียมเก็บผิวเลยนะครับผม350บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่13ครับผมคู่นี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับออพระผงคงควันนะครับผมหลวงพ่อสดรัตักน้ำนะครับออแบ่งปันให้พี่ๆออพี่ๆนะครับในราคา500บาทนะครับ ขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมองค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมนะครับนี่นะครับเป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่13นี้นะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับเป็นพระองคองขวันนะครับองค์แรกนะครับผมในชุดนี้นะครับอีกองค์นึงนะครับผมอันนี้จะอยู่ในที่เก็บนะครับพี่ขออนุญาตนะครับนําองค์พระออกมาให้พี่ได้ดูได้ชมกันนะครับผมนห็นะครับรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่13แล้วนะครับผมใน EP นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับด้านหลังนะครับผมสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่13นะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผม500บาทนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข14ครับอันนี้จะเป็นพระลนุปโตนะครับผมแล้วก็จะเป็นปิดตานะครับปิดตานี้น่าจะเป็นของหลวงพ่อคูณนะครับพี่ๆองนี้นะครับแล้วก็เป็นพระลนุปโตนะครับผมนี่นะครับ คู่นี้นะครับผม450นะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่วงพระหลวงป่โตกันก่อนเลยนะครับผมเห็นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมดูนะครับเห็นเนเดิมแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้450บาทเท่านั้นนะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับพี่ๆด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะครับนี่นะครับหลวงป่โตวัดประดูฉินพีนะครับผมอักษรอักษรชัดเจนนะครับผม ถัดมานะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับผมดุนเมตานะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อคูนะครับพี่ๆนี่นะครับอ๋อเป็นของหลวงปู่แย้มนะครับองค์นี้นะครับถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับบางองค์ผมก็ไม่ทราบนะครับผมว่าของเกจิคณาจารย์ท่านใดนะครับวัดตะเคียนนะครับพี่ๆหลวงปู่แย้มวัดตะเคียนนะครับอู้เออเอาไปในราคา4 0่บาทแล้วกันนะครับผมหมายเลขที่14นี้นะครับ ป่นี้400บาทนะครับผมถัดมาครับหมายเลขที่15ครับเป็นเหรียญพ่อเกษมปี18ครับอง์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับหรวงพ่อเกษมเขมรโครนะครับปี2500นะครับผม18นะครับที่องนี้นะครับนี่นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมสำนักสุสันใจรักนะครับมหรวงพ่อเกษมนะครับลองดูลองชมกันได้นะครับผมนี่นะครับ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมวงไหนนะครับผมสนใจวงไหนนะครับสอบถามเข้ามาเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับนี่นะครับไฮโซุรสักมนตรีสร้างนะครับผมเหรียญพ่อเกษมนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา400นะครับผมถัดมาหมายเลข16กครับผมเป็นพระเปิมนะครับผมองค์นี้นะครับ400บาทเหมือนกันนะครับพี่พี่เป็นพระเนื้อดินนะครับผมนี่นะครับ400บาทเหมือนกันนะครับผมสําหรับรายการหมายเลขที่16นี้นะครับผมนี่นะครับ หิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสําหรับรายการที่16นี้นะครับผมด้านหลังนะครับนี่นะครับเยล่ในเลี่สวยๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม400บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับถัดมานะครับหมายเลข17ครับวันนี้จะเป็นหลวงพ่อเหมือนจะเป็นหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดธรรมมูลนะครับพี่ๆนี่นะครับรายการนี้นะครับผม300บาทนะครับผมหมายเลขที่17นี้นะครับ300บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูเหมือนจะเป็นเ,เหรียญหล่อบโบราณเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับว <the> ัดธรรมมูลนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมดูกันชัดๆเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูเลยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับนี่นะครับสวยงดงามน,นะครับผม300บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ300บาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับหมายเลข18ครับผมรายการนี้ก็จะเป็นติดตานะครับ หลปุโตนะครับผมเป็นปิดตาตุกตาใหญ่นะครับองค์นี้300บาทนะครับผมปิดตาตุกตาใหญ่นะครับผมลวงปุโตะนะครับวัดปราบดูสิงพรีนะครับผม300บาทนะครับจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นด้านหลังนะครับนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่18แล้วนะครับถัดมานะครับผมหมายเลข1ิครับผมจะเป็นเอ่อ พระนะครับสมเด็จนะครับผมเหมือนจะเป็นหน้กปกนะครับพี่ๆน่นะครับน้าปกพิมพ์สี่เหลี่ยมของแม่ชีบุญเรือนนะครับผมรายการนี้300บาทนะครับนี่นะครับผมคุณแม่บุญเรือนนะครับผมหมายเลขที่19นะครับผม300บาทเท่านั้นนะครับผม300บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับนี่นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับผมด้านหลังจะเป็นประทับตรานะครับลงไปในผิวขององค์พระแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหนึ่นะครับ รายการนี้เป็นรายการที่19แล้วนะครับผม3 0มบาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดบางคลานนะครับจอบพ่อเงินองนี้นะครับผมนี่นะครับ400บาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขี่ี่20นี้นะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองนี้นะครับผม ลองดูผิวึันได้นะครับสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับพี่พีรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ400บาทนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขที่21นะครับผมจะเป็นรายการรองสุดท้ายในพีนี้แล้วนะครับจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงูุหมุนนะครับอายุ103ปีนะครับผมเหรียญนี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมสาหรับเหรียญหลวงู่หมุนที่ตดศีโรนะครับพี่พีรายการที่21นี้นะครับผม เปิดแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับน <license. S 1> ี่นะครับวัดบ้านชานะครับผมนี them, ่นะครับอายุ1 0 3ปีนะครับผมเรียนลพบุรีนะครับที่ตาสีโลนะครับผมรายการหมายเลขที่2ี่นี้นะครับผมนี่นะครับอ่า400บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการใหม่ในลสุดท้ายปีนี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นปิดตานะครับลบุโตโตนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับเป็นเนื้อผงเกอรแช่น้ำมนต์นะครับผมองนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 400บาทนะครับผมสำหรับปิดตานะครับโนบูโตะนะครับมวัดประดูชิมพีนะครับผมเป็นเนื้อผงเคสอนแช่น้ำมนต์นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าหลังยันสุกิติมา่น้องีนะครับผม เป็นเนื้อใช้น้ำมนนะครับผมผิวดมเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมยิ่งสวยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขี่22นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดน,นะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับ หรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมแล้วสําหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแลชอบใจดูแลถูกใจสนใจนะครับผมอยากที่จะชอบบูชานะครับพระเครื่องรายการไหนนะครับผมติดต่อเข,เข้ามาได้เลยนะครับผมที่ไลน์แอดตรงด้านบนนี้นะครับผมแอดหนึ่งเจ็ดสี o ่โอไอพีดีคิวนะครับ เบอร์โทรนะครับ090 325 1096สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่รับชมให้ชอบนะครับผมรับชมให้ถูกใจหลังจากนั้นจดเป็นหมายเลขที่ถูกใจไว้นะครับผมแล้วก็พิมพ์เข้ามาในไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะัะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมพระเครื่องทุกองสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆได้ชาบูชาไปกันอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสําหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบก,กันใหม่ใน EP หน้าสําหรับวันนี้สวัสดีครับ